สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โดยวิดีโอเนี่ยเป็นวิดีโอย้อนหลังจากที่เราได้เรียนออนไลน์กันไปเมื่อช่วงเช้านะครับ โดยหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะมีการสั่งการบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากสอนเสร็จเนี่ยครูจะมีการอธิบายการบ้านหลังวิดีโอให้อีกทีนะครับ โอเคครับ ไปพบกับ เรียนการสอนกันในวันนี้เลยครับ โอเคครับ ก็เนื้อหาของวันนี้นะครับจะเป็นการใช้เว็บไซต์ Google ในการค้นหาข้อมูลนะครับ ตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ ในหน้าจอเนี่ยก็คือจะเป็นตัวอย่างของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือใช้เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากที่ดูตัวอย่างตามหนังสือเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะมีการแสดงตัวอย่างของการค้นหาข้อมูลบน ในโทรศัพท์ให้นักเรียนดูนะครับ เพื่อจะนักเรียนจะได้เข้าใจแล้วก็ นักเรียนจะสามารถ ทำปฏิบัติตามงานที่ครูได้สั่งให้ได้นะครับสำหรับ หน้าจอสไลด์ที่ได้เห็นเนี่ยนักเรียนสามารถเปิดหนังสือครับหน้า 92 ดูตามไปได้เลยนะครับ ก็ เขาบอกว่าเขาจะค้นหาข้อมูลนะครับ ก็คือข้อมูลที่หัวข้อที่เขาตั้งมาก็คืออาหาร 5 หมู่นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ลงมือในการค้นหาข้อมูลเลย โดยการเข้าสู่เว็บไซต์ Google นะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำ ตามหัวข้อที่เขาต้องการเนี่ยแล้วก็กด ค้นหาไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมาข้อมูลเนี่ยต่างๆมากมายเลยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็น บทความตัวหนังสือหรือเป็นรูปภาพหรือแม้แต่ข้อมูลที่เป็นวิดีโอเลยเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่ค้นหาเนี่ยเลือกตามสะดวกเลยว่าชอบ ค้นหาข้อมูลแบบไหน เพราะว่าบางเว็บไซต์เนี่ยอาจจะมีข้อมูลไม่ครบ ก็อาจจะต้องเอาข้อมูลบางเว็บไซต์เนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มข้อมูลนะครับ บางเว็บไซต์อาจจะไม่มีรูปภาพก็สามารถไปดึงรูปภาพจากเว็บไซต์อื่นเข้ามาเพื่อช่วยเติมเต็มในการรวบรวมข้อมูลของเรานะครับ จะได้ข้อมูลที่เรารวบรวมมาจะได้สมบูรณ์จัดเก็บถูกต้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกับสไลด์ถัดไปเลยครับหลังจากที่ได้ข้อมูล มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะต้อง จดบันทึกนะครับ เพื่อที่จะไม่ลืมข้อมูลที่เราได้สืบค้นมานะครับ โดยการจดบันทึกเนี่ยอาจจะตามที่นักเรียนสะดวกเลยครับ อาจจะจดบันทึกลงในสมุดหรือกระดาษ หรือบางคนอาจจะจดลงใน โปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ หรืออยู่ ในแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ตามแต่ที่นักเรียนสะดวกนะครับ สามารถ เลือกจดตามนั้นได้ พอหลังจากที่สืบค้นข้อมูลมาได้เนี่ยก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลย่อยเข้าไปอีกครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยเขาได้ข้อมูลมา อาหาร 5 หมู่มีอะไรบ้างถูกไหมครับ เขาก็ต้องมาย่อยอีกว่าในอาหารหมู่ที่1เนี่ยโปรตีนเนี่ยมีอาหารชนิดไหนที่เมื่อรับประทานแล้วจะได้โปรตีนเนี่ยเขาก็สามารถสืบค้นข้อมูลย่อยลงไปอีกนะครับ ตั้งหัวข้อใหญ่แล้วก็เพิ่มหัวข้อย่อยมาเพื่อจะได้ข้อมูลที่แบบละเอียดนะครับ ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นพอสืบค้นข้อมูลมาปุ๊บสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ การจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แยกสัดส่วนเนื้อหานะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเขา ทำตารางเพื่อแยกนะครับว่าอาหารแต่ละหมู่เนี่ย1 ถึง 5มีอะไรบ้าง แล้วเขาก็ยังแยกอีกว่า ตัวอย่างของอาหารนะครับ ว่าอาหารชนิดไหนเมื่อรับประทานแล้วเนี่ยจะได้ สารอาหารหมู่อะไรนะครับ อย่างเช่น หมู่โปรตีนเนี่ยก็ต้องกินเนื้อสัตว์นมถั่วไข่หมู่คาร์โบไฮเดรตก็ต้องกินข้าวแป้งเผือกมันอะไรพวกนี้นะครับนี่คือการจัดเก็บข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปพบกับการนำเสนอการค้นหาข้อมูลนะครับว่า จะค้นหาข้อมูลในลักษณะไหนนะครับ จะเป็นโดยที่ครูจะทำเนี่ยจะเป็น แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่อยู่ในคอมนะครับ แต่ว่าจะ จำลองการใช้งานในโทรศัพท์มาให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับการแสดงวิธีทำนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดหน้าจอโทรศัพท์เปิดของเรามาแล้วเนี่ย เราก็มาดูครับว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเข้าสู่เว็บไซต์ Google เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเว็บไซต์แอปพลิเคชันแรกที่ครูต้องการจะให้นักเรียนเห็นก็คือนี่แอปพลิเคชันที่เป็นรูปโลกสีฟ้าตามที่เมาส์ชี้นะครับ ก็ จะเขียนว่าเบราว์เซอร์บางโทรศัพท์บางเครื่องเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของอาจจะไม่สีฟ้าอาจจะเป็นแบบสีม่วงอะไรนะครับ จะเป็นรูปโลกก็จะประมาณนี้นะครับ แอปที่ใช้ในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ต หรือบางคนอาจจะใช้แอปพลิเคชันอันนี้อันที่2นะครับ ถัดมาก็คืออาจจะเป็น Google Chrome นะครับ แอปนี้ก็สามารถเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวไปพบกับหน้าจอของแอปพลิเคชันเว็บเบราว์เซอร์อันแรกเลยนะครับ ว่าหน้าจอมันเป็นแบบไหนครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดหน้าแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้าจอลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะมีความคล้ายนะครับ แต่ว่าก็จะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ Google เลย ก็ให้นักเรียนเนี่ยไปพิมพ์ตรงนี้ นะครับ กดไปหนึ่งทีตรงที่แบบเป็นช่องใส่นะครับ ค้นหา URL เนี่ยก็พิมพ์ไปเลย www.google.com อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด ไปค้นหาไปเลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะได้หน้าสู่เว็บไซต์นี้ วิธีการที่นักเรียนจะค้นหาข้อมูลเนี่ยก็เอานิ้วของนักเรียนไปจิ้มตรงในช่องนะครับ ก็ตามที่สะดวกว่านักเรียนต้องการที่จะ ค้นหาข้อมูลอะไรนะครับ สมมติอันแรกเนี่ยครูต้องการที่จะค้นหาข้อมูลจังหวัดในภาคใต้ ก็กดพิมพ์เข้าไป มันก็จะได้ข้อมูลมานะครับ ตามในหนังสือเลย นะครับ อันนี้ก็จะนักเรียนก็สามารถเอานิ้วเลื่อนเลื่อนมาได้ครับว่านักเรียนเนี่ยอยากที่จะไปเข้าสู่เว็บไซต์ไหนนะครับ เลือกได้ตามสะดวก สมมติครูต้องการที่จะตัวอย่างนะครับ ต้องการจะเข้าสู่เว็บไซต์นี้ ครูก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ก็จะขึ้นมาข้อมูลว่าจังหวัดในภาคใต้เนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ สามารถเลื่อนดูได้ จากนั้นนะครับ จากนั้น สิ่งที่นักเรียนต้องคำนึงถึงก็คือ นักเรียนจะต้องเอาข้อมูลไปแล้วเนี่ย นักเรียนจะต้องจด เว็บไซต์ด้วยว่าเว็บไซต์ไหนเนี่ย นักเรียนไปเอาข้อมูลเนี่ยมาจากเว็บไซต์อะไรนะครับ ก็ หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วเนี่ย ในตัวอย่างก็เอาไปพิมพ์ตรงนี้แต่ครูก็เอาข้อมูลไปพิมพ์จังหวัดในภาคใต้นะครับ เช่นกระบี่ ชุมพรอะไรพวกนี้ก็เอาไปใส่ในตารางนะครับ ส่วน เว็บไซต์เนี่ยวิธีการดูเว็บไซต์นะครับ ก็นี่ครับดูบนนี้ นี่ จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะเวลาเราจะอ้างอิงถึงข้อมูลที่เราไปเอามาเนี่ยเราจะต้องเอาหมดนี้เลยนะครับ แต่ครูอนุโลมให้นะครับเพื่อความสะดวกสบาย จะได้ไม่ยุ่งยากของนักเรียนนะครับ ก็ให้เขียนตั้งแต่ตัวภาษาอังกฤษหลังทับ2อันนี้ ไปจนถึงตัวภาษาอังกฤษก่อนทับอันแรกเอาแค่จากนี้ถึงนี้มาพอแค่นั้นก่อนนะครับ จากนั้นก็นักเรียนก็จดไอตัวภาษาอังกฤษตรงเนี้ยเอามาใส่ในช่องนี้ว่านักเรียนไปสืบค้นมาจากเว็บไซต์ไหนนะครับ ก็ข้อมูลให้มันตรงกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยใช้เว็บไซต์ Google นะครับ อันนี้ก็เป็นการค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมจำลองที่ครู โหลดมาเพื่อนักเรียนจะได้เห็นภาพในการค้นหาในโทรศัพท์ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้านักเรียน เนี่ยจำวิธีการค้นหาข้อมูลไม่ได้เนี่ยก็ย้อนกลับไปดู ย้อนวิดีโอกลับไปดูตอนแรกๆได้นะครับ ว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับ การบ้านนะครับ ว่าครูจะสั่งการบ้านอะไรนะครับ โอเคครับ โอเคครับ กลับมาพบกับการบ้านนะครับ ก็การบ้านอันเนี้ยสำหรับคนที่มีหนังสือเนี่ยสามารถทำลงในหน้า 96 ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีหนังสือเนี่ย ยังไม่ได้มารับหนังสือที่โรงเรียนเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยทำลงใน กระดาษหรือสมุดของนักเรียนเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกับการอธิบายเลยนะครับ ก็การอธิบายนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็คือ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย ทำช่องแบบนี้ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่มีหนังสือเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าที่ 96 นะครับ สามารถเปิดหน้า 96 แล้วก็เขียนลงในหนังสือได้เลยนะครับ ก็ วิธีการก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปคิดหัวข้อเรื่องที่นักเรียนสนใจมา ทั้งหมด5เรื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวอย่างในหนังสือก็ได้เอาเรื่องที่นักเรียนสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับการ์ตูนที่นักเรียนสนใจ เกี่ยวกับหนังที่นักเรียนสนใจ เกี่ยวกับเพลงที่นักเรียนสนใจนะครับ หรือเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวเกี่ยวกับของกินอะไรก็ได้นะครับ หรือใช้การใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยตามที่นักเรียนสนใจเลย นักเรียนแต่ละคนสนใจเลย แล้วก็เอาไปค้นหาข้อมูลที่ตามวิธีที่ครูสอนเมื่อกี้ จากนั้นก็เอาข้อมูลมาเขียนลงในนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็เอาเว็บไซต์ด้วยนะครับ อย่าลืมเว็บไซต์ที่ครูสอนวิธีการดูเว็บไซต์ไปสักครู่เมื่อกี้ว่า เราจะดูเว็บไซต์ที่เราใช้ในการสืบค้นข้อมูลอย่างไรนะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่เว็บไซต์ Google เลยสักทีเดียวนะครับ ก็ไปดูเว็บไซต์ตามที่ครูสอนนะครับสำหรับคนที่แบบ จำไม่ได้ว่าเข้าดูเว็บไซต์แบบไหนก็สามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ทั้งหมด 5 อันนะครับ ทั้งหมด 5 ข้อมูลที่ครูจะให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลนะครับ ก็คือเป้าหมายหลักของการทำงานครั้งนี้ครูต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกในการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าวิธีการทำเป็นแบบไหนนะครับ ก็น่าจะวิชา เทคโนโลยีก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ส่งการบ้านเนี่ยเวลาส่งการบ้านถ่ายรูปมาเนี่ยอย่าลืมเขียนชื่อให้ถูกต้องนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่งให้ถูกอัลบั้มนะครับ การบ้านของวันนี้นะครับ จะต้องถูกส่งในอัลบั้มของ ที่เขียนว่าวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วิชาเรื่องการ ค้นหาข้อมูลอะไรเงี้ยครับ ก็ครูได้สร้างอัลบั้มไว้ในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องแล้วก็สามารถไปเปิดดูอัลบั้มได้นะครับ ส่งให้ถูกอัลบั้มนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววิชานี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกัน สัปดาห์ถัดไปนะครับ ว่าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันต่อนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ